สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะไข่มุกก็จะมารีวิว 6 อันดับสกุชชี่ที่ชอบกันเลย ค่ะก่อนที่จะไปรีวิวนะคะ ก็มาขอบคุณของฝากจากเพื่อนกันก่อน นี่นะคะก็เป็นของฝากจาก Channel ปานตะวันโพสิรินั่นเองนะคะ ก็ขอบคุณมากเดี๋ยวไข่มุกจะเก็บไว้กินนะคะ ค่ะต่อไปเรามาดูเรื่องของเรากันเลยว่า 6 อันดับสกุชชี่ที่ชอบก็มีอะไรบ้างนะคะ อย่างแรกนะคะ เป็นอันดับที่ 6 ก่อนนะคะ ก็จะเป็นปังกุเดทามะนะคะกุเดทามะบันนะคะ ก็ไม่มั่นใจนะเขาเรียกอะไรคือไข่มุกไม่ค่อยรู้ชื่อสกุชี่เท่าไหร่นะคะ สักแต่เล่นอย่างเดียวอะ่ะ ก็ slow นิดนึงนะคะนี่ค่ะต่อไปนะคะ อันดับที่ 5 นะคะ ก็จะเป็นเจ้าขนมจีบนะคะโรยผักอะไรอย่างนี้นะคะ อันนี้ก็ slow เหมือนกันนะ นี่ค่ะ อันนี้คือไข่มุกชอบตรงที่กลิ่นมันหอมค่ะ คือแบบเวลาเราหิวเมื่อไหร่เราก็ดม ฟินเวอร์ค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นอันดับที่ 4 อันดับที่ 4 นะคะ ก็จะเป็นเจ้าตัวนี้นะคะ อันนี้จะมีตำหนินิดนึงนะ คือสีมันลอก ไข่มุกบีบบ่อยอะค่ะ นี่ ก็ slow นะคะ อันนี้หอมเหมือนแป้งอะค่ะ เป็นแป้งเหมือนแป้งทาหน้านะคะ อันนี้ไม่รู้ชื่ออะไรนะคะ ไข่มุกตั้งชื่อมันว่าขนมชั้นแล้วกันเนาะ น่ารักอะ นี่นะคะ ตรงนี้เขาก็จะมีดาวอะเขามีจุดเด่นที่มันน่ารักมาก นี่นะคะ ต่อไปอันดับที่ 3 นะคะ ก็จะเป็นเจ้าอันนี้ นี่นะคะ ก็จำชื่อไม่ได้เหมือนกันอะแต่ไข่มุกเรียกมันว่าปังหน้ายิ้มนะคะ ก็ไม่รู้มันชื่ออะไรแหละ แล้วก็ตั้งชื่อไปมั่วๆนะคะ นี่ค่ะ ถ้าเกิดบีบอย่างนี้จะดูไม่ค่อย slow นะคะ ดูนี่นะคะ slow มาก นี่นะคะ slow มากจริงๆเลยค่ะ นี่ค่ะ คือแบบเขา slow แล้วเขามีความ soft นะคะ เนื้อเขานิ่มและเบาค่ะ เนื้อเขาไม่ได้หนักนะคะ เนื้อเขาไม่แน่น แต่ว่าเขามีความ slow นี่นะคะ ค่ะ อันดับที่ 2 ก็จะเป็นปังเนยสดนะคะ นี่ อันนี้ก็ slow นะคะ นี่นะคะ ต่อไปอันดับที่ 1แทมเทเดมแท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 มนี่นะคะ ก็จะเป็นอันดับที่ 1 ค่ะ ก็ยี่ห้อนี้นะคะ ยี่ห้อนี้ค่ะ นี่ค่ะ กลิ่นหอมหอมมากเลยค่ะ อันนี้คือกลิ่นเหมือนค่ะ อันนี้ลักษณะก็เหมือนนะคะ บีบกันเลย slow มาก อันนี้คือเนื้อเขาแน่นดีนะคะ นี่ อันนี้นะคะก็ไม่รู้ว่าชื่ออะไร นี่ค่ะ ก็ไม่รู้ว่าชื่ออะไร ถ้าเกิดใครรู้ก็คอมเมนต์บอกได้เลยนะคะ นี่ คือด้านล่างนิ่มมากอะนี่นะคะ นี่ อันนี้ยังไม่ผ่านการแช่ตู้เย็นนะคะ ที่เคยผ่านการแช่ตู้เย็นแล้วก็จะเป็นอันนี้นะคะ กับอันนี้นะคะ นี่นะคะ อันนี้ไม่เคยแช่ตู้เย็นเลย แต่มันสโลว์ตั้งแต่ร้านมาอยู่แล้วนะคะ กลิ่นเขาก็หอมด้วยกลิ่นเหมือนขนมปังแท้เลยค่ะ นี่นะคะ ก็ลักษณะเป็นอย่างนี้นะคะ ก็ไม่มีลายเส้นใด ๆนะคะ ก็น่ารักมากนะคะ ค่ะ ก็สำหรับวันนี้น้องมุกขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย